เครื่องพ่นยาขนาดเล็กนะครับนี่ ออกแบบมาทรงโบราณมากนะครับ อันนี้ปั๊มมันก็ออกแบบมาคล้ายๆกับปั๊ม3สูบนะครับ แต่มันเป็นสูบเดียวเนาะ ออกแบบลักษณะเดียวกัน แต่ก็มีคลัตช์อยู่กลางนี้ อย่างเครื่องยนต์มันก็ดูคล้ายๆกับเครื่องของยี่ห้อคาวา KT18 พวกนั้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันจะออกแบบให้สั้นกระทัดรัดเนาะ เนี่ยทรงมันจะออกแบบมายาวนะครับนี่ มันจะหนาขึ้นมาเพราะว่าเป็นแมกนีโตเนาะ มันมีทองขาวอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ตั้งทองขาวนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่ได้ติดมาหลายสิบปีแล้วนะครับ นี่สังเกตหัวน็อตนะครับ หัวน็อตนี่ยังไม่ช้ำเนาะ